ฮ้อนน้ำฟืนนี่แหละ อืม แต่ละคนได้หยังกินเด้มื้อนี้ พากันเฮ็ดหยังกินน้อ ใส่น้ำมันนิดๆใส่หลายก็ได้เดะเนาะ <laughs> ใส่หลายก็ได้เดะเนาะเรา พอดี ใส่นิดเดียวก็ได้ละ มีถ้าก็จะใส่หอมหอมแบบเอาตำมีขิงแล้วก็กระเทีมีขิงกระเทียม แล้วก็มะเผ็ดดิบเผ็ดแห้ง ไปคั่ว นี่ให้มันหอมหอมก่อน กินมาแบบ อื้อหือหอมมาก หอมหลายนี่เขาก็จะเอาไก่เราลงไปกับเทื่อละตอน เพราะว่ามันมีน้ำ เออ อืมโคเล เอาอีหยังให้ฟังทุกคนก็คือแบบมื้อนั้นน่ะหั้นน่ะน้องอยู่บ้านเนาะอยู่อยู่บ้านอยู่บ้านแหละน้องก็เลยโพสต์แบบว่าเออ โพสต์ลงในเฟซได้โพสต์แบบว่ามื้ออื่นไปไทยซะบ่อันแบบว่าเรารำคาญน่ะรำคาญมื้ออื่นไปไทยซะบ่จังซี้น่ะก็เลยมีคนหนึ่งน่ะมาคอมเมนต์มาด่าข้อยเด้ว่าข้อยน่ะขายชาติ <laughs> ที่จริงเนี่ยบ่แม่นดอกเราบอกว่าเรามื้ออื่นเราสิไปไทยซะบ่ก็คือแบบว่าเออมื้ออื่นเราสิไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยซะบ่หั้นนะ ก็คือเนาะแต่ละคนเขาก็รู้ว่าอั่นเวลาเราเฮ็ดเวียกอยู่ลาวหั้นน่ะ มันเงินเดือนน่ะมันได้น้อย แล้วเราก็เลยแบบเอออยากมาหาเฮ็ดเวียกอยู่ไทยจั่งซี้นะแต่เขาหั้นแหละมาบุลลีข้อยว่าขายชาติจั่งซี้จั่งซั้นอื้อหือบัดนี้ บ่แม่นว่าเจอข้อยด่าผู้เดียวเดะ <laughs> ด่าบักหลายคน ทั้ง อันผู้อาวผู้อาคืออาแม่แหละน้องชายของอีแม่เป็นน้องสาวของอีพ่อแม่ติเนี่ย ก็เลยเห็นเพิ่นกำลังกินเบียร์อยู่เดะกำลังม่วนอยู่เดะเพิ่นน่ะ กำลังม่วนอยู่เพิ่นก็เลยเออคันซั้นเจ้าด่าหลานข้อยข้อยก็สิด่าเจ้าบัดนี้ <laughs> ด่าไปด่ามาเราเริ่มถิ่มซ้ำ นั่นแหละคนเราเนาะคันบ่รู้น่ะอย่าไปคอมเมนต์บุลลีหั้นบุลลีนี่ เพราะว่าต้นทุนเราน่ะมันบ่คือกันเนาะเราเกิดมาแล้วเราบ่คือกันเออบางคนเขาก็เกิดมามีพ่อแม่รวยเขาก็บ่ต้องไปหาอิหยังแต่ว่าเรานี่เกิดแบบ ในครอบครัวที่เราทุกข์หั้นน่ะเราก็ต้องหาเองอยากเฮ็ดอิหยังแบบอยากกินหยังเราก็ต้องหาเองจั่งซี้แหมเพราะว่าพ่อแม่เราบ่ได้รวยคือเขาเดะเนาะ จั่งซั้นแหละอย่าบุลลีกันบ่ว่าแต่เราสิเว้าไทยเว้าลาวหั้นน่ะ ก็เว้าได้เบิดหั้นแหละก็คือข้อยเคย คือแบบเราเคยบอกหั้นเนาะ คันเราไปอยู่นำคนไทยเราสิให้เราเว้าลาวหั้นน่ะบางคนเขาก็บ่รู้ เพราะว่าเราอยู่อยู่ไทยเออเราก็ต้องเว้าภาษาบ้านเขาแม่นบ่อืมเราอยู่ลาวเราก็เว้าภาษาบ้านเราอยู่หั้นแหละ แต่เดี๋ยวนี้น่ะเนาะมาอยู่เลยเว้าเว้าภาษาไทยเลยบ่เป็นดอก <laughs> เว้าแต่ไทยอันอีสานหั้นแหละ นี่เราปรุงไปแล้วเราก็จะใส่อันนี้เด้มาต่อกับของกินเราแหละบ่เว้าหลายดอก <laughs> ใส่น้ำล้างครกนี่แหละก็คือแบบน้ำล้างครกนี่แซ่บหลายเด้อใส่ไปนี้ดิอืมเออฟืนก็บ่มีแล้ววันนี้เราก็จะตุ๋นไว้ประมาณสามสิบนาที แล้วเราก็จะใส่หอมก็คือเป็นสิ้นสุดการกินกินของเรามื้อนี้ <laughs> นี่ทุกคนหน้าตาก็จะประมาณนี้ แต่ว่าอันนี้เราใส่น้ำหลายเกินไป <laughs> ตุ๋นบ่ฮอดสมเดี๋ยวบ่แม่นสิฮอดชั่วโมงซะบ่น้ำหลายปานนี้เนาะ <laughs> ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งว่ามันจะแซ่บส่ำใดเด้อเผ็ดๆจั่งซี้แหละข้อยมักมัก นี่ทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้เราตุ๋นไว้ประมาณน่าจะฮอดสามสิบนาทีแล้วบ่เนาะ <laughs> โดนเติบอยู่โดนเติบอยู่เดะล่ะเนาะนี่เราตุ๋นให้อันน้ำมันแห้งก่อนนี่เด้นี่เราใส่อันอิหยังก็ใบขี้หูดใบขี้หูดนำเด้อใส่ใบขี้หูดด้วยบัดนี้ก็ตบท้ายด้วยนี่หอม ใส่หอมลงไปเลย อือหือ หอมอีหลีเด้เนาะนี่ <laughs> หอมเลยจ้ายั่วๆจ้าโอเควันนี้เราก็ตักใส่จานเลย ไปเสิร์ฟกันเด้อประมาณนี้นี่แซ่บเลยมาจ้ามากินข้าวนำกันข้าวเหนียวฮ้อนๆยั่วๆนำกันเลยจ้ากินคนเดียวอีกแล้วจ้า <laughs> ตื่นสวยค่ะต้องไปเฮ็ดเวียกอีกแล้ว <laughs> ข้าวเหนียวอืมขนาดกินข้าวซื่อๆก็ยังแซ่บเลยนี่ <laughs> ฮ้อน อืมดูจ้ะคันมีข้าวเจ้าเนี่ยแห้งหายทุกคนอืมคือแบบว่าห่อน้ำอะฮะจิ้มใส่ก็แซ่บหลายเลยเรียนมือแล้วบัดนี้มามาชิมกันจ้ะอืมหอมอ่ะหอมใบขี้หูดเอาอย่าอืมได้อยู่นะกินข้าวเหนียวติดมือตลอดปกติน้องอะปกติคนเขาเนาะเขาเจ้าสิบ่มากินข้าวเหนียวเลยเขาเจ้าสิมากินแบบข้าวเจ้า แล้วบัดนี้เรามาอยู่ไทยเนาะ ตอนนี้น้องอยู่จังหวัดเลยเด้อทุกคนบ่ได้อยู่บ้านเด้อ <laughs> จังหวัดเลยมากรีดยางซะเขาเจ้าแบบ เรามาอยู่พี้แล้วมันบ่มีไฟฟ้าหั้นนะแล้วเราก็เลยแบบเออบ่ได้หุงข้าวได้ได้นึ่งข้าว ที่จริงนะเราหุงข้าวแล้วหุงข้าวใส่เตาไฟเรานะเราหุงได้อยู่แต่ว่าเราตื่นสายแล้วแบบเออ แบบเราตื่นสายแล้ว มันบ่ทันเขาเจ้าดอก <laughs> สมัยเดี๋ยวนี้เด็กน้อยน่ะเขาตื่นสายเบิดบ่คือผู้เฒ่าแต่กี้เดะเนาะแต่กี้ผู้เฒ่าเขาจะตื่นเออตื่นแต่เช้าแต่เช้าเลยห้าโมงแม่นบ่ห้าโมงบ้านข้อย <laughs> ห้าโมงสี่โมงนี่แหละ เอออะไรอะเออบ่คือกันเนาะ อืม เอามื้อนี้เลยบ่ อืม อื้อฮือ อืม แซ่บ เออบาย ติดมืออีกแล้ว <laughs> อืม สวดน้ำมันอ้ายเหี่ย <laughs> ท้องเหี่ย มันติดมือแล้วมันไปของมันเอง อืม อืม ติดมืออีกเหรอ อืมแบบ เผ็ด เผ็ดเผ็ดจังซี่แหละมันแซ่บอีหลี เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อทุกคนแบบนี้มันแซ่บตุนไว้ดุนๆหน่อยหนึ่งแล้วแบบให้ให้มันเปื่อยหั่นล่ะ อืม เบื่อ กินข้าวเหนียวมือจับ อันมือบ่ขาวบ่แม่นน้องแตงโมจ้ะ อืม เยอะมากค่ะ